สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็เบิ่งบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาไปซะก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่า เบิ่ง มื้อนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางของเซียนใบ้นะคะมาฝากของท่านผู้ชมเนาะ สำหรับหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเพราะว่าเลขเซียนใบ้งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม เด่นวิ่งเด่นแปดรองห้าเพิ่นว่าเลขเพิ่นขาดเลขสามตัวเดียวนะคะเกือบแตกสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้อ่าแอดมินก็ มาตามแนวทางของเซียนใบ้นะคะเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปเบิ่งเซียนใบ้ต่อนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของเซียนใบ้เนาะนะคะ นี่นะคะก็มาตามแต่ว่าเซียนเพิ่นบ่ได้เขียนให้เพิ่นมีบิลเก่าอยู่แล้วเนาะนะคะท่านผู้ชม อันนี้ว่าสิมาตามเพิ่นก็ได้บอกว่าเออบ่ต้องเขียนเอาบิลเก่าก็ได้นะคะคือ เอาให้เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ เอาสำหรับแนวทางนะคะ ก็มาตามต่อเลยไอ้ตามมันหวยรัฐบาลนะคะ แนวทางเนาะ อันนี้แอดมินจะลงให้ ให้เบิ่งย้ำนะคะเพราะว่าแอดมินก็ไปลงช่องเอื้อเขียวชาแนลแล้วนะคะเพราะว่า ค่าเลขเซียนเพิ่นเข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ ของเซียนใบ้นะคะ เลขเด่นนะคะ เลขเด่นเลขรองเพิ่นเนาะเด่นแปดรองห้า เพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่มาแต่เลขสามตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเนาะนะคะ นี่นะคะต่อกับเป็น วันที่หนึ่งกันยานะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขเด่นของเซียนนะคะ อ่ะ เด่นเก้ารองเจ็ดเด้อนะคะท่านผู้ชมว่านี่ อันนี้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ อันเด่นเก้ากับเก้าสองนะคะ เก้าสองกับเก้าสามนะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับตัวเลขร่องของเพิ่นก็มีเด่นอันร่องเจ็ดนะคะ เจ็ดสองเจ็ดสามนะคะ เก้าเจ็ดสอง สามสองเก้านะคะ เก้าห้าเจ็ด นี่เนาะนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนตัวเลขสองตัวของเพิ่นได้ เก้าเจ็ด สามสอง เก้าห้านะคะ ส่วนตัวเลขในตารางของเซียนนะคะก็มีสามมีเก้ามีสองเด้อนะคะท่านผู้ชมมีห้ามีเก้ามีเจ็ดบ่แน่อาจแตกสามตัวก็ได้นะคะสำหรับ ในงวด วันที่หนึ่งกันยานะคะก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นแนวทางนะคะ แอดมินก็มาลงให้เพื่อว่าอาจจะเป็น มีโชคมีลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้แนวทางของรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมนะคะ สองตัวบนนี้เพิ่นเจาะนะคะหนึ่งเพิ่นเจาะเก้าเจ็ดสามสอง เก้าห้านะคะ ห้าสองอ้อหัน สองห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าที่เพิ่นอ่าเฮ็ดไว้ตัว ปากกาสีส้มๆนี่นะคะเป็นเลขเด่นของเพิ่นเด้อนะคะสำหรับสองห้าเจ็ด อันห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่คือเด่นสุดๆของเพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ สีปลายเตรียมไว้เนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับ งวดวันที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่ละคือว่าเห็นมาทีนี้ เออนี่ยังอีกบาทเนี่ย เห็นไหมมันก็ ที่ ที่ โอ้นี่นะคะเสี้ยนมาพอดีเออ บอกเออ ห้าเจ็ดเจ็ดหานะคะ ปากกาโมมีเดี๋ยวก่อนเด้อนะคะเรื่องให้เสี้ยนเพิ่นวงกลมให้นะคะพอดีกำลังอันนี้ดูเสี้ยนมาพอดีนะคะ เออนี่เดี๋ยวเออเออ อันไหนอีกเดี๋ยวมาเห็นท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำเนี่ย นี่นะคะเพิ่นมีแนวทางมาฝากหลายอย่างนี่นะคะเลขงูขึ้นรถเพิ่นบ่ดิ เออนะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นถ่ายรูปไปให้เบิ่ง เออเออเออ เออเออนี่มันกันน่ะนี่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่ไหม งูเข้ารถเพิ่นเพิ่นก็ได้คุ้มแกะออกพอดีเพิ่นมาเอามาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมเอาเอา ให้เบิ่งกันนะ อุ้ยใส่ละใส่ละ เบิ่งทั้งพี่บ่ เออรถคันใด คันนี้บ่เออนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปถ่ายเลขทะเบียนให้เบิ่งก่อน เอาเอา นี่นะคะทะเบียนรถเพิ่น เอามันคือออกไปแล้วแปดสามเจ็ดเจ็ด เหลือแต่เจ็ดเจ็ด หุ้ย นี่นะคะท่านผู้ชมงูงูขึ้นรถเพิ่นกำลังซ่อมรถอยู่พอดีเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นซ่อมรถก่อนนะคะสำหรับจะจะมาขุดตัวเลขอีกครั้งหนึงเนาะ เบิ่งงูขึ้นรถเพิ่นเนาะท่านผู้ชมนะที่สไลด์ละงู อือ โอ้อืมอืมท่านผู้ชมเพิ่นว่าเออเอาสำหรับแนวทางเขาสามารถ เบิ่งใส่กันเนาะนะคะกลับเข้ามาหมองเก่านะคะท่านผู้ชม เอาไว้ให้แคปหน้าจอก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่นว่างูขึ้นรถเพิ่นนะคะอืม งูเห่าบ่ เอางูเห่านะคะท่านผู้ชมอ้าวประหลาดอีกแล้วเด้อเลขทะเบียนเจ็ดเจ็ด เพิ่นคุ้มมันเอางูออกจากรถนะคะ เด่นสุดๆนะคะที่เซียนเพิ่นวงกลมไฮเดอร์เก้าห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็สองห้าเจ็ด อ่าเจ็ดห้า สามห้านะคะสำหรับสองตัวหลังของเพิ่นเนาะค่ะมีสองคู่เด่นเด้อนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอมีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่งนะคะกันยายนก็แคปหน้าจอไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเมื่อรัฐบาลไทยเซียนใบ้นะคะ เอาน้ำสาดใส่ เอาน้ำสาดใส่รถนะให้งูออกจากรถก่อนเด้อนะคะ งูขึ้นรถเพิ่น เข้ามารับชมค่ะ ขอโชค มีลาภเฮงๆปังๆรวยๆคือเก่านะคะท่านผู้ชม ออกอยู่บ่ เด่นสุดๆเด้อนะคะสองห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะห้าเก้าเจ็ดนะคะ อ่าทิ้งท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นะคะให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ